ษาหมามาแล้วแบบแล้ว แล้วหมาเนี่ย มันมันโดนหมาใหญ่กัดมา
เออ
โดนหมาใหญ่กัดมาแผลขึ้นเนี่ย
อืม
เนี่ยแผลขึ้นเนี่ยโดนโดนเขี้ยวไง โดนเขี้ยวไง
เออแล้วยังไงต่อ
พอโดนพอโดนเขี้ยวปุ๊บ อ่ะแล้วเราก็มาหาหมอไงพอมาหาหมอปุ๊บก็เราก็ผ่าตักให้
อืม
เย็บแผลเย็บแผลเย็บที่ตอนแรกก็ร้องร้องลั่นเลยนะ
อ๋อเป็นไง
หมานั่นน่ะร้องลั่นเลย พอนี้เราเย็บเสร็จปุ๊บหยุดร้องกริบไป
อ๋อ หมาหายแล้วสิ
ตาย ตายเลย
หมาแผลนิดเดียวตายได้ยังไงอะ
ไม่รู้ ไปเย็บทะลุเข้าไปตรงหัวใจมัน ใจตายเลย
สสรุปหมอฆ่าหมาตายนะ
จะ จะไป เจ้ากลัวแล้ว
ไม่กลัวกลัวเข็มมาดิ
ได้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 ไม่เป็นไรถ้าหากว่ากลัวเรามีวิธีนะก็คือเราก็ต้องปิดตาถูกต้องไหมแม่เราก็ต้องปิดตาก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ฝากก่อนแล้วเราจะวางไว้ตอนนี้นะ วางไว้ไปเดี๋ยว มาเอาหน้ามา
มาปิดหน้าได้เลย
ปึ๊บไปแล้วเหรอ ปึ๊บ ตื้อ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 
อะไรวะนะ
อ๋อคราวนี้ก็ไม่น่ากลัวแล้ว ทีนี้ก็ไม่เห็นเลือดอ่ะ
เฮ้ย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 
ขอมา
เฮ้ย
ขอมีดหน่อย
เฮ้ยหมอหมอ
ขอมีดหน่อยมีดมีด
หมอหมอ
มีดหน่อย
หมอหมอ
มีดมีดมีดหมออยู่ไหนมีดอ่ะ
หมอเปิดตาก่อนสิ เดี๋ยวมัน จะหยิบอะไร
มีดอ่ะ
เดี๋ยวก็มาหยิบโดนเนี่ยมีดพกผมเนี่ย
อ๋อเจ้าพกมีดมาแล้ว ฮะ
อ่ะใช่อะสิ เดี๋ยวมันโดนมีดพกผมมันจะยุ่งนะ
มีดอะไรนะ
มีดพก
มีดโกนนะเปล่า
<laughs> รุ่นนี้ไม่ไม่มีดโกนแล้ว
โอเค
อีโต้ชัดๆ หมอปิดหน้าผมเลยผมอายเขาแล้ว
จะเป็นอะไรนั่นน่ะ ข้าว่าไม่ปิดตาแล้วปิดปากท่านดีกว่า พูดอะไรเนี่ย โอ้โอ ข้าจะทำอะไรต่อดีนะ
หมอทำอะไรเนี่ย
เย็บแผลเลย เย็บไปโดนมีดอีโต้เข้าแล้วนั่น ข้าคงไม่ไว้ใจฝีมือถ้ามันใกล้ๆก็ร้องสักกันหน่อยนึงเดี๋ยวข้าจะได้หยุด ข้ากลัวไปเย็บจุดสำคัญท่านเข้า โอเค
โอเค
อ้าวหัวเราะอะไรกันนั่นน่ะ ไม่ไม่จะอืม
หมอ
เนี่ย
ถึงตรงนี้แล้วจะเพิ่งคุย เดี๋ยวมันจะเย็บโดนมีดผมจริงๆหมอมองบ้างสิ
เอาแป๊บนึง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 
เย็บไม่ดูเลย เอาเอา
แน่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 ชีวิตน่ะนะคิดเป็นไหนตอนไหนเรื่อยอยู่ คิดตอนเรื่อยเลยคิดอย่างหนูทะลึ่งนะ
เอา
อ้าวไม่ทะลึ่งนะ โอเคไม่ทะ
แล้วหมอคิดอะไรเนี่ย ไม่ผมพกมีดไว้ตรงนี้นี่ตรงเอวนี่ เหน็บมีดไว้
ดี เฮ้ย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  ดึงไปรักษาให้เองแต่ว่าตรงไหนเป็นกล่องหัวใจก็บอกหนูแล้วกันนะ ตรงไหนตรงไหนมันใกล้จุดสำคัญแล้วนะนะหนูหนูไม่เย็บหรอก รู้ ฮ่าฮ่า มา ชีวิตนั่นน่ะ ว่าไปเป็นหมอผ่าตัดหมาเหมือนเดิมดีกว่า ผ่าตัดคงแล้วมันรู้สึกว่ามันใกล้จุดสำคัญเกินไป ไม่รู้เขาแล้วนะนะ
เสร็จหรือยัง
อ้อม แพ้ทั้งขนาดนี้เลยเหรอนั่นเนี่ย
แผลฉันเนี่ยโดนยิงที่ขานิดเดียว
แล้วจะจะต้องถึงขนาดนี้ทำไมแล้วนั่นน่ะ
ก็หมอได้เย็บมาเตลิดมาถึงขนาดเนี้ย คืออะไรเนี่ย
ดีนะ มันอ้อมมาเนี่ย ยุ่งเลย ยุ่งเลย ดีนะยังมีสติอ้อมไปแล้วนั่น
หมอเสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
อ้าว